โอ้โห มะม่วงเบาครับมะม่วงเบาขวัญพนาการ์เด้นครับ <laughs> เต็มคาราเบล ครับผมวันนี้ก็ได้ฤกษ์ สอยมะม่วงเบาแล้วนะ ครับผมก็ไม่รอช้าเลยครับ เราก็เล่นขั้วนี้เลย นะครับ แล้วก็ นี่ โอ้โห นี่ ก็ ไม่ถนัดนะครับเพราะว่า อีกมือหนึ่งถือกล้องนะ แล้วก็ลูกเหลืองๆนี่ก็เป็นลูกที่ เป็นผลที่ ใช้ไม่ได้นะ ก็ มาดูตรงนี้นะครับ นะ แล้วก็อันนี้นี่ คือเราต้องตัดให้หมดเลยนะ ให้ครบเลยนะ เพราะว่า อายุเขาได้แล้วนะครับ อีกประมาณสัก1 อาทิตย์ก็ ค่อยมาดูนะครับผม โอเคครับผมขวัญพนาการ์เด้นนะขวัญพนารามินวันนี้ ขอเสนอ มะม่วงเบา โอ้ยสุดยอด นี่ครับมะม่วงเบาขวัญพนาการ์เด้น ดูซะก่อน โอ้โห มะม่วงเบาครับมะม่วงเบาขวัญพนาการ์เด้นครับ <laughs> เต็มคาราเบล โอ้โห ครับผม ก็ อันนี้ก็คือ ชุดที่2นะครับชุดที่2นะตั้งแต่นำมาปลูก โอเคนะครับผมขวัญพนาการ์เด้นครับ ขวัญพนารามินกับมะม่วงเบา
ขวัญพนา คารา โมเดล